ผู้ส่งข่าวสารของกษัตริย์จานักแห่งมิถิเลศมาเพื่อเชิญพระอาจารย์วิชวามิตรและกล่าวว่าพระราชาจานักได้เก็บพิธีสวามเวอร์ของสีดาบุตรสาวของพระราชา พระราชาขอเชิญให้พระอาจารย์มาร่วมพิธีด้วย พระอาจารย์บอกพระรามว่าเราได้รับคำเชิญจากพระราชาจานักแห่งมิถิเลศพระราชาจะจัดงานพิธีสวามเวอร์ของนางสีดา พระอาจารย์อยากให้พระรามและพระรักษ์ทั้งสองไปที่มิถิเลศด้วยกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ถามความคิดของพระรามเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าในสวามเวอร์นี้ องค์ชายจากประเทศต่างๆจะมาแสดงอำนาจเพื่อเอาชนะใจนางสีดา พระอาจารย์อยากให้พระรามได้มีโอกาสดูพิธีนี้ด้วย พระรามถามว่าความหมายของสวามเวอร์คือเจ้าหญิงสีดาจะร้อยพวงมาลัยไว้ที่คอของใครก็ตามที่เธอชอบ แล้วทำไมต้องมีการแสดงพละกำลังด้วย พระอาจารย์วิชวามิตรตอบพระรามว่าก็เพราะว่ากษัตริย์จานักได้วางเงื่อนไขที่ยากสำหรับเจ้าชายทั้งหลายที่อยากจะอภิเษกสมรสกับนางสีดา และด้วยสาเหตุหลายประการสวามเวอร์นี้มีเอกลักษณ์ที่พิเศษกว่าสวามเวอร์ปกติ เหตุผลแรกก็คือ นางสีดาเองก็เป็นผู้หญิงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเหตุผลที่สองก็คือ กษัตริย์จานักมีคันธนูที่ทรงอานุภาพมากของพระศิวะ ซึ่งพระศิวะได้มอบให้กับเหล่าทวยเทพ และเหล่าทวยเทพได้เก็บไว้เป็นมรดกในสถานที่ของพระมหาราชาเทวราชบรรพบุรุษของกษัตริย์จานัก กษัตริย์จานักได้ตัดสินใจว่านางสีดาไม่สามารถแต่งงานกับคนธรรมดาได้ โดยพระมหากษัตริย์เองสันนิษฐานและปฏิบัติกับนางสีดาเช่นเธอเป็นเทพธิดามาตลอด ดังนั้นพระราชาจึงมีเงื่อนไขว่าผู้ใดที่สามารถโค้งธนูอันทรงพลังและลอยด้ายธนูได้ นางสีดาจะแต่งงานกับผู้นั้น ที่พระอาจารย์อยากให้พระรามไปด้วย ก็เพราะว่าอยากให้พระรามได้ชมสิ่งมหัศจรรย์นี้นั่นเอง ในตอนเช้าวันถัดไป พระอาจารย์วิชวามิตร พระรามและพระรักษ์ทั้งสามก็เริ่มออกเดินทางไปที่เมืองมิถิเลศ ระหว่างทาง พระอาจารย์วิชวามิตรบอกพระรามว่าแม่น้ำสายนี้ไม่ใช่แม่น้ำทั่วไป แต่เป็นแม่น้ำคงคา และยังเป็นของขวัญจากบรรพบุรุษของพระรามเองด้วย พระรามถามว่ายังไงหรอ พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่าซาเดอร์เป็นราชาแห่งราชวงศ์ชิวากุ เขาได้ทำพิธี อาชวาเมฆยัจนา พระอินทร์ไม่ชอบซาเดอร์ ดังนั้นพระอินทร์จึงขโมยม้าที่จะต้องใช้ทำในพิธีอาชวาเมฆยัจนา และพาม้าไปที่โลกบาดาล ไปปล่อยในสถานที่ของกาปิลมุนี พระราชโอรสทุกองค์ของกษัตริย์ซาดาร์ลงไปถึงใต้บาดาลเพื่อที่จะไปหาม้า พระโอรสทั้งหลายเห็นม้าอยู่กับกาปิลมุนี พวกเขาจึงดูหมิ่นและพูดไม่ดีใส่กาปิลมุนี กาปิลมุนีเห็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อตนเอง ก็เลยโมโหมาก สาปแช่งพระโอรสทุกท่าน และก็ยังทำร้ายร่างของพวกเขาด้วย เพื่อที่จะให้พระโอรสสู่สุคติไปถึงสวรรค์ จึงจำเป็นที่จะต้องนำแม่น้ำคงคามาสู่พื้นโลก แต่งานนี้ยากมาก เพราะการนำแม่น้ำคงคามาที่พื้นโลกไม่ใช่เรื่องง่ายเลย พระมหาราชาซาดาร์ตามมาด้วย พระราชาอานุชมาน จากนั้นพระมหาราชาดาลิป เจ้าชายของพวกท่านก็ยังไม่สามารถทำงานนี้ได้ เจ้าชายบากีราชเป็นพระโอรสของพระมหาราชาดาลิป ตัดสินใจว่าเขาจะนำแม่น้ำคงคามาสู่โลกให้ได้ วิญญาณของบรรพบุรุษเขาจะได้ไปสู่สุคติ เจ้าชายทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อนำคงคามาสู่โลก พระพรหมก็ปรากฏตัวขึ้นมาด้วยความพอใจกับการปลงอาบัติของเจ้าชาย พระพรหมได้ประทานพรให้บากีรัตเพื่อนำแม่น้ำคงคามาสู่โลก ตามคำชี้แนะของพระพรหม บากีรัตได้บูชาพระศิวะ เพราะเมื่อแม่น้ำคงคาตกลงมาจากฟากฟ้า พระศิวะจะได้เชิญแม่น้ำคงคามาพนักบนศีรษะของพระศิวะเอง มิฉะนั้นแผ่นดินโลกอาจจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ด้วยกระแสน้ำที่รุนแรงของแม่น้ำคงคา บากีรัตลืมวันลืมคืน บำเพ็ญตัวบูชาพระศิวะเช้าเย็น จนกระทั่งพระศิวะชื่นชม เลยปรากฏต่อหน้าและสัญญาว่าเมื่อแม่น้ำคงคาจะลงมาจากท้องฟ้าสู่ดิน พระศิวะจะเชิญและขอให้พระแม่คงคามาพนักบนศีรษะตนเอง และหลังจากการได้รับอนุญาตจากพระพรหม แม่น้ำคงคาก็ได้ไหลออกมาจากเท้าของพระวิษณุ ผ่านท้องฟ้าไหลลงสู่โลกมนุษย์ด้วยความเร็วและแรง ทันใดนั้น พระศิวะก็ได้ทรงพันไว้ด้วยพระหัตถ์แล้วปล่อยให้ไหลลงสู่ดินอีกที ทุกอย่างก็ได้เป็นไปตามประสงค์ของเจ้าชายบากิรัต ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็มีการเกิดสมดุลจากโลกไปถึงเมืองบาดาล และเวลาที่จะมาถึงต่อจากนี้ ความศรัทธาของคนอาจจะลดลงต่อการอุทิศตนเพื่อเทวดาและเทพธิดา แต่ศรัทธาของคนในแม่น้ำคงคาจะไม่มีวันลดลง ประเทศไหนที่มีแม่น้ำคงคาไหลสู่เข้ามาในแผ่นดินของประเทศนั้น ก็จะมีสีเขียวอุดมสมบูรณ์อยู่เสมอ น้ำในแม่น้ำคงคาจะเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ตั้งแต่อยู่จนตาย เธอจะเป็นแม่น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และเป็นที่เคารพสักการะที่จะมีนามว่าเจ้าแม่คงคาหรือแม่คงคา ชาวมนุษย์จะบูชาเธอด้วยความเคารพและศรัทธา พระอาจารย์ พระรามและพระลักษณ์เดินทางไปที่มิถิเลศ ระหว่างทางพระรามถามพระอาจารย์ว่าเหตุใดกุฏิแห่งนี้จึงแปลกมาก ที่นี่ใบไม้แห้งไปหมด แต่เหตุใดต้นตุลสีนี้จึงเขียว พระอาจารย์ตอบว่าต้นนี้เขียวเพราะว่ามีดวงวิญญาณของผู้หญิงอาศัยอยู่ที่นี่ เมื่อถูกถามโดยพระราม พระอาจารย์จึงเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง นางอหิลยา ภรรยาของมหาฤาษีโคตัม สวยมากเลย เทพอินทร์รู้สึกหลงไหลหลังจากที่ได้พบกับเธอ และวันหนึ่งเมื่อมหาฤาษีโคตัมไปอาบน้ำตอนเช้าที่แม่น้ำ เทพอินทร์ได้แปลงร่างเป็นมหาฤาษีโคตัมแล้วก็เข้าไปในกระท่อมเพื่อพบกับอาหิลยา และเมื่อฤาษีเดินทางกลับกระท่อมหลังจากอาบน้ำเสร็จ ท่านก็ได้เห็นชายที่มีรูปร่างเหมือนตนเองออกมาจากกระท่อม ก็เข้าใจแล้วและรู้เลยว่านี่ต้องเป็นเทพอินทร์อย่างแน่นอน มหาฤาษีโคตัมสาปแช่งพระอินทร์ด้วยความโกรธ เมื่ออาหิลยาออกมาจากกระท่อม ก็เข้าใจว่าเธอถูกเทพอินทร์หลอก นางอหิลยาขอให้ท่านฤาษียกโทษให้เธอ เธอขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่านี่ไม่ใช่ความผิดของเธอ เธอถูกเทพอินทร์หลอก เธอไม่รู้เรื่องเลย ท่านฤาษีอยู่ในความโกรธก็เลยสาปแช่งภรรยาอาหิลยา และนางก็กลายไปเป็นก้อนหิน ผู้หญิงคนนี้กำลังรอคอยใครบางคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์สะอาดงดงามมาถอนคำสาปให้เธอ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงบอกพระรามให้ใช้เท้าที่บริสุทธิ์ของพระรามช่วยผู้หญิงคนนี้ให้พ้นจากคำสาปด้วย เมื่อพระรามเอาเท้าไปแตะรูปปั้นหินนั้นก็ปรากฏเป็นร่างผู้หญิง และเธอก็ได้หลุดออกจากคำสาปนี้ และนี่ก็จบสำหรับตอนนี้ค่ะ รอชมตอนต่อไปค่ะ